บทที่สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุวิหรติ กาปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะสัตติง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อาตโคจตุนนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานังอัตถะโหสิ อยังโค ภควา สักเกสุวิหรติ กาปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะสัตถิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะ ภควา เตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวา ภควโตสันติเก ปัญเจกคาถาภาเสยามาติ อาตโคตาเทวตาเสยธาปินามะภลวาปุริโสสัมมันทิตังวา พาหังปาเส เรยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะ เอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตริ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อาตโคตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีสมโยปาวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะ อปราชิตสังคันติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกมะกังสุสารทีวเนตานิขะเหตวะอินทริยาลักขันติปันทิตาติ อาตโคอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเชตวาคีลังเชตวาปรีคังอินทคีลังโอหจมะเมชาเตจะรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอาตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาเตคามิสันติปปายภูมิงปหายะมนุสังเหสังเทวกายังปริปุเรสันตีติอาตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยปุยเยนะภิกขเวอัฏฐสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตัง อัตตปารมาเยวเทวตาสันนิปติตาโหติเสยธาปิมายหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเวอภิวสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตถะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติ เสยยะถาปิ มายหัง เอตระหิ อาจิกิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามะนิ กิตตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามะนิ เทสิสามีติ ภิกขเว เทวกายานัง มานิตัง สุนาถาสาธุกัง มโนสิกโรภาสิสามีติ เอวัม ภันเตติโขเต ภิกขุ ภะคะวะโต สัปปัจจโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ สีโลกมนุกัสสามิ ยัตถภุมมา ตทัสสิตา เยสีตา คิริขพลัง ปะหิตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวสัลลีนา โลมสัง โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทาวิปสันนมนาวิลาภโยปัญจสเตนะตวา วาเนกาปิลวัฏเวตาโตมันติสทา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธสาสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสสานทัสสนัง อเปเกสัตมัตถคุงทหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสา อมนุสสา นะธมัตถสุง อเปเกนันทมัตถคุงทิสาสัพพาภูตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวาวะขิตวาจักุมาตาโตมันติสทาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิติสามิคีราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยัคคาภุมมากาปิลวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัตติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอะชะสหัสสาเหมวตายัคขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัตติโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาขีลาติตาหสายัคขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายัคขานานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายัคขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชาขาหิโกเวปุลสะนิเวสนังพโยนังสัตสหัสสังยัคขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชาขหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตโทปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะภหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะภหโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูโคปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิจสาภหโว อินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติ ยัคขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิจสาภหโว อินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุเรมทิสังทัตตะโททักขินีนวิรุณหโก ปัจฉิเมนวิรูปักโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจาตุโรทิสาทัตทัลลมนาอัตถังสุวาเนกาปิลวัฏทเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทาสา มายากุเกณดุเวเกณดุจะวิภูจะวิภูโตสหจันทโนมเสโทจะกามเสโทจะกินนุมันดุกินนุมันดุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตเสโนจะกันทัพโพนโรราชาชโนสโค อาคูปัญจสิโคเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพ กัมพลสตละอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตรทาจะอาคูนาคายทัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาสหรันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักคูเวหายาสา เวหายสาเตวนมัชปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิสุปันโตเคมะมะกาสิพุทโธ สันหายิวาจาหิอุวะอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุ พุทธังชิตาวชิร หัตเทนะสมุทังอสิอสุราสิตาพาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราคานเวคสาเวปจิตติสุติจิจาปหาราโทนมุจีสห สตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพันทัตเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีสติ อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยาสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทาเสเตสตถากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวณฑูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวสมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกาวาโซนังวัสโวเสโทภักโกปาละปาคาปุรินทโททาเสเตตถากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนมันโตสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูสหภูเทวาชลมัคขิสิคาลิวะอาริตกาจาโลชาจะอุมมาปุพพิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอุจจตาจะอเนชกาสุเลยรุจิระอาคูอาคูวาสวเนสิโนทาเซเตสตถากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนมันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตมาขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนสุปทูสิกา อาทาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโน ปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโนทาเสเตสตถากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนมันโตสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคยหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาลคชามิสกาจายสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทาเซเตสตถากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุทิตายามากัตถกาจายสัสสิโน สัมพิตการามเสธาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาทาคูปรนิมมิตาทาเซเตสตถากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตวันนิโน นามันวเยยะอคันทุงเทเยจันเยสทิสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินนมนาสวังทักเคโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาจิตัง สุพรหมาปรมัตโตจะอุตตาอิทิมโตสห สันนังกุมาโลติโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาปิติตติ อุปาปันโนจุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทาเศธาอิสลา อาคูปันเจกวัสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโต เจตะ เต จะสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเก มาละเสนาภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยังอาเอถะคันหถะพันธะลาคีนพันธมัทูสัมมันตาปริวาเลถะมาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตละมหัจจะสลาวัง สารัง กัตวานะ เภระวัง ยะถา ปาวุสโก เมโข ธะนะยันโต สะวิชุโก ตะทา โส ปะจุธาวัตติ สังกุฏโธ อัสยังวะเส ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวา จักขุมา ตะโต อามันติ สัตถา สาสเนวะ สา สาวเก สาสเน ระเต เท มาระเสนา ภิกขันตา เตวิชานาถา ภิกขโว เตจะ อัตตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสนัง วีตะราเคหิ ปักกามุง เนสัง โลมัมปิ อินทโย สัพเพ วิธิตะสังคามา ภยาตีตายสัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเต ชะเนสุตาติ